สนับสนุนวิดีโอโดยร้านชานมคนนนท์เนสกาแฟกาแฟโบราณชาไทยชาเขียว ผู้สนับสนุนจัดทำวิดีโอชุดนี้ สวัสดีครับผมกุ้งชานมคนนนท์นะครับกับอีกหนึ่งที่ กับอีกหนึ่งที่นะครับที่ผมจะพาพวกเรามาชมนะครับ คือหาดแม่พิมพ์จังหวัดระยองนะครับหาดแม่พิมพ์จังหวัดระยอง เป็นอีกหนึ่งหาดที่น่าท่องเที่ยวครับที่ผู้คนที่ ชอบคลั่งไคล้กับทะเลนะครับ วันนี้คือวันหยุดยาวสี่วันนะครับ เป็นเวลาประมาณสิบนาฬิกา สถานที่แห่งนี้นะครับดูประชากร น้อยมากครับใครที่อยากจะมาเที่ยวที่ทะเลที่มีลักษณะแบบเรียบง่ายนะครับ ผู้คนไม่พลุกพล่านนะครับราคาอาหารทะเลไม่แพงมากนักห้องพักมีให้เลือกหลายระดับนะครับ ที่นี่ผมว่าเป็นตัวเลือกหนึ่งที่ดีเลยทีเดียวนะครับหาดแม่พิมพ์ อันนี้เป็นช่วงที่น้ำลงไปสักครึ่งหนึ่งน้ำจะลงมากกว่านี้อีกนะครับบริเวณหาดก็จะกว้างมากกว่านี้ เขาได้มีการสร้าง สร้างอ่า คล้ายๆกับเป็นที่พักสำหรับคนที่มาเที่ยวเยอะเลยนะตรงชายชายหาดตรงนี้นะครับเดี๋ยวให้ชมอีกที ที่หาดแม่พิมพ์แห่งนี้นะครับถ้าใครสนใจอยากจะไปเที่ยวเกาะนะครับ เราสามารถมาที่นี่แล้วเราไปเที่ยวเกาะได้นะผมว่าถ้าน้ำลดเนี่ยเราจะต้องเดินเราสามารถเดินไปถึงเกาะได้อะ จะมีเกาะกล้องผมจะซูมไปไม่ถึง นะครับบรรยากาศของหาดแม่พิมพ์เดี๋ยวผมจะลองซูมไปให้ดูนะครับสุดหาด อันนี้ฝั่งทางหน้าตะวันออกนะสุดหาดฝั่งตะวันออกเขาจะมีคล้ายๆเป็นเนินอะไรสักอย่างตรงนั้น นี่ครับ ถ้าบริเวณแถวนี้ถ้าเราเดินข้ามไปนะผมว่านะเราจะไปถึงเกาะ เกาะหนึ่งนะครับตรงนี้ ในภาพมีไหม ในจอผมเห็นไม่ชัดเดี๋ยวเดี๋ยวขยายก่อน เออ นี่ผมว่าเราเดินไปถึงนะเกาะตรงนี้ไม่ใช่ไปอีก เอออ่านี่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  เกาะนี้นะครับ ห่างจากชายฝั่งสัก สองร้อยสามร้อยเมตรนะ สองร้อยสามสองสามร้อยเมตรถ้า ผมว่าถ้าหากว่าน้ำลดนี่เดินไปถึงนะเนี่ย เออ ใครที่ชอบการผจญภัยผมว่ามาที่นี่สนุกดีนะ ชายหาดก็มีปูลมเยอะเลยครับ นี่ครับเขาจะสร้างเป็นกำแพง เป็นเหมือนที่นั่งให้เราได้นั่งพัก หลายจุดครับมีหลายจุดแล้วก็พื้นที่ให้เราผูกไปนั่ง พักชายทะเล ผมว่า น่ามาครับน่ามา ผมเองก็มาที่นี่เป็นครั้งแรกนะครับ บอกเลยว่าหลงรักเลยคาดว่าต้องมีครั้งที่สองและครั้งต่อๆไปอีกนะครับ เราเชิญชวนนะครับประชาชน ออกมาเที่ยวทั่วไทยนะครับรับประกันว่าไทยช่วยไทยเราไปรอดแน่ครับ จังหวัดระยองนะครับ มีรถ รถจักรยานยนต์พ่วงข้างเนี่ยขายของที่ชายทะเลเยอะมากครับเยอะมาก ผม มาเจอที่นี่รู้สึกภาคภูมิใจนะครับมีพวกเยอะ <laughs> ขายของรถพ่วงข้างเยอะมากนะที่นี่หาดแม่พิมพ์ก็ยังเยอะอยู่นะครับ รถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างขายของชายทะเลครับร้านนี้ สุดยอดครับใช้บิ๊กไบค์ครับ ใช้บิ๊กไบค์เลยครับของผมใช้เวฟร้อยยี่สิบห้าในการขายของรถพ่วงข้างอันนี้ใช้บิ๊กไบค์ นี่ไปดูใกล้ๆขายของหลากหลายหลายอย่างมาก สวัสดีครับลุง ร้านลุงเรียกว่าร้านอะไรเนี่ย
ฮะ
ร้านลุงเรียกว่าร้านอะไร
ไม่มีร้านหรอกรถพ่วง
ไม่มีชื่อร้านอ๋อ
รถพ่วงข้างขายของ
รถพ่วงข้างขายของของลุงใช้รถอะไรเนี่ย
เอ๊ะไม่รู้รถอะไร
ไม่รู้จักรุ่นโอ้โหเสียงโดนใจมากเสียงรถ เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาดูลุงเขาใช้รถอะไร นี่ครับ ห้าร้อยซีซี Honda ครับ นี่ไงครับพ่วงข้างของชาวระยอง ขายไอติม มีอาวุธสงครามด้วย <laughs> มีอาวุธสงคราม มีถังน้ำแข็งอันใหญ่ ไงถังน้ำแข็งลุงขายอะไรเนี่ย
ก็ขายติ้ม
ขายไอติมอย่างเดียว อย่างอื่นเป็นของขายพ่วงข้างกันใช่ไหม
อ่า
แต่เน้นหนักคือขายไอติม
ขายส้มตำหนูนของแฟนผมข้างหลัง
อ๋อมีอีกคันหนึ่งโอ้ยนี่อีก เฮ้ยไม่ธรรมดาว่ะ เฮ้ยแต่แรกเห็นแต่ฝั่งฝั่งด้านโน้นฝั่งนี้นี่ดูแต่ละคันมอไซค์ เฮ้ยใช้บิ๊กไบค์เลยอ่ะ โหนี่ขายส้มตำขายหลากหลายเลยว่ะร้านนี้ ร้านนี้ร้านป้าอะไรเนี่ย ชื่อร้านว่าอะไรร้านนี้ มีชื่อร้านไหม ชื่อร้านว่า อะไรนะ ร้านป้าเอี้ยงนะครับใครผ่านไปผ่านมานะครับผ่านแม่พิมพ์นะครับมาชมนะครับ บิ๊กไบค์พ่วงข้างครับ อืมสุดยอดว่ะ สุดยอดสุดยอด